มาเลยครับยืนคนละข้าง เอา
ก็หลังจากที่ลงช้างนะครับ ก็จะมา ถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พร้อมยัง
เก็บภาพนะครับ
บนสูง action
ก็ได้มาทั้งทีก็
บน
เก็บภาพ
สูง
สวยๆหน่อยนะครับ
หันมาค่ะหนึ่งสองสาม
action สูง นานสุดล้อบนสูง
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อีกแล้ว
บนสูงดีๆ สูงบน
<laughs>
ทำได้ไหมคะ ทำไมมันขึ้นแบบนี้
เอาไม่
โอ้ไอจี
เป็นไรเอา
เป็นกล้องไอจี
เองก็ไม่ถ่ายอันนี้เนาะเองก็ไปถ่ายเอาให้แม่เองถือกล้อง
จะรู้บ่
เอา ที่นั่นเรารู้เป็นกล้องไอจีดี
ก็จะเพิ่งไปดูตีดไหม
ไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไร
รู้อีก ต้องยืนยังไงอะ มาต้องเฮ้อไหมมาต้องเฮ้อต้องเฮ้อปล่อยของซ้ำ
อย่างนั้นแหละเอา เอาเลย
เข้ามาอีกก็ได้
เอางงลงงงลง
แค่นี้พองามแค่นี้พองาม
ใครเห็นรถด้วยแม่
งงลงเอา
ไม่พอ
งงลง เอา
บีบีกลับมานี่
เออ
แล้วออกไปยังไง
ว่า เล่นไหวนะ กล้องสวยหรือเปล่า
บดินว่า
เล่นไหวอ่ะ เขาใช้กล้องสวยบ่
กล้องสวยอะไร iPhone 11
กล้อง 0.5 โอ้ไอโฟนอะไร11ป่ะ
11หรือ12ไม่รู้
20
หนึ่งสอง
ก็เก็บภาพก่อนนะครับ
พาเขามาดูคุณยายทองคำหน่อย
สวัสดีครับพบกับเราครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ วันนี้ก็มี FC นะครับ มาเยี่ยมนะครับ ก็จะ มาขี่ช้างนะครับวันนี้ ขี่พลายงามครับ วันนี้ก็
ครับเอา
คนใกล้ๆนะครับ อยู่ชุมพลนะครับ วันนี้จะพาเดินรอบใกล้ๆนะครับผม
ไปเลย
ว่าช่วงนี้เย็นแล้วนะครับ
เหยียบหลังช้างมาเลย เอา ไม่มีร่มบ่เอาร่มให้พี่เขาหน่อย
ลมอยู่ไหน
เดี๋ยว
ไม่มี
น้อยมีลมเหรอนะ
ไม่มีร่มเลย เอามาให้เขาหน่อย
ตอนนี้ก็จะไปแล้วนะครับ ไปถึงบ้าน
ก่อนก่อนน้อง
ส่งเสด็จนะครับ
ลูกชายมัน หลังช้างเข้าเฉยเลย ต่อตะบานเนาะ ต่อมาว่าเก็บกิน ฮะ
วันนี้ก็จะพาเดินนะครับรอบใกล้ๆนะครับผม นี้ออกครั้งแรกนะครับ
โอ้
ตัวอะไรตัวอะไร
เดี๋ยวเราลง บอกเลยง่ายเลย
ก็จะเดินรอบใกล้ๆนะครับวันนี้ ถึงบ้านพลายสมเสด็จนะครับ
ได้ยัง
อันนี้ก่อนไปก็
ได้แล้วเนาะ เอ้า
เก็บรูปบรรยากาศสวยๆก่อนนะครับ
วันนี้สวย บนสูง วันนี้นี่
หล่อมากครับผม
ครับ
สำหรับใครที่อยากจะมาเยี่ยมชมก็มาได้นะครับ
สวัสดีครับผม อยู่กับเรานะครับในช่อง Family ศรีทับไทยครับวันนี้ มีนักท่องเที่ยวนะครับมาขี่ช้างพลายงามเลยนะครับวันนี้นะครับผม
โอ้โห
สุดยอดมากครับ
ว่า
ไปตรงนู้น
เห็นอยู่ในรถ
ตรงนี้เรียบร้อยโอ้ย
อุ้มช้างอยู่
อันนี้พลายงามหล่อมากครับ เดินสง่าครับผม อันนี้ออกครั้งแรกนะครับ
รับแขกครั้งแรก
ใช่ครับรับแขกครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกเลย
นี่โดนเลี้ยงไป
จะ5 โมงแล้ว ไม่เป็นอะไรหรอก
ไม่รู้
มันจะเก็บ เหงื่อแตกเต็มเลยเนี่ย
ต้องเชิญครับไป
ร้อน
บ้าน ผมอยู่ โคราชครับโคราชอยู่ ที่บ้านไหน ผมคนเลย ผมก็อยู่บ้านที่มาด้วยกันนะ คนที่รู้จักกันมาเรื่อย
นี่พักกินหญ้าก่อนนะครับ
โอ้ยไป
นิดหน่อยครับ
ไอ้คุณยายทองคำ ช้างอายุเยอะ โอ้ย
มาครับ สำหรับ ท่านใดที่อยากจะมา
โอ้
เยี่ยมชมอยากจะมาขี่ช้างแบบนี้ก็มาได้นะครับ
แรกมันฝนตกไหม
ยินดีต้อนรับนะครับ
ตกเลย
แต่ว่าช่วงนี้ก็ อย่างที่ว่านะครับโควิด ไปไหนมาไหนไม่ค่อยได้นะ
อะไรนะ
คนมาขึ้นเยอะไหมครับ
โอ้ถ้าไม่มีโควิดมันก็เยอะอยู่ครับ พอได้อยู่ คือเต้น
ตอนนี้ก็จะถึง บ้านพายส่งเสด็จแล้วนะครับ
สบายนะครับ ต้องเกรงนะสบายสบายไม่เป็นไรหรอก มาตรฐานอยู่แล้ว วันนั้นต้องพา ญาติมาขี่แล้ว ครับผม
จะพาไปหา
อ่ะโอ้ย
ยายทองคำนะครับ ที่เป็นช้างแก่100 กว่าปีนะครับ
ใจ
นี้
ไปบ่อย เคยไปก็มาครับมี
แขกอยากมานะครับก็เลยพามาจัดให้เลยครับ วันนี้มาช่วงเย็นนะครับ เดินเอาเดินเอาครับพลายงาม นี่ครับถึงแล้วครับ
อ้อยมาให้สร้างกินนะนี่บ่ อ้อยมาให้สร้างกินนะ ครับผม มือไปเศร้าเด้อมือ เอาไปเศร้าเด้อมือเชื่อมองแล้ว
บอกผมไปเอาสักที8 โมงเดี๋ยวผมสิมาเอาไปสองขั้นอื่น
ฮะ
เจ้าสิไปอ้อย
โอ้ บ่สิเอาสร้างเขาต้นไหน เบี้ยเจ็บอ่ะ
ตอนนี้พาไปหา แม่ยายทองคำนะครับ
ก็สะดวกตอนไหนก็บ่ว่ากันแล้วแต่ เอ้า
เดี๋ยวจะพาไปดูช้างแก่นะครับ100 ปีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ
อาเจียงมาอยู่มานาน อาเจียงมาอยู่มานาน ทองคำเหรอ อายุมานั่ง85 85 ปีเฮ้า
ก็ขออภัยด้วยนะครับอายุช้าง85
มานี่แล้ว
ปีนะครับ
ขอชิมเบิ้งใหญ่นี่
แต่ว่า เป็นช้างแก่มากนะครับ อายุ85นะครับ ดูยืนมองนะครับ
เขามาเขาตอนไหนมึง เศร้าๆเนี่ยเคยไปไอ้เคยไป
นี่พามาเยี่ยมนะครับ
ฮะ
เราไปจะเข้าผมที่ถ่ายรูปไป
ไป
ก็ฟันออกหมดแล้วนะ
ไปเขาเลยไปเที่ยวมอง
ก็ ต้องมีเครื่องนั้นนะครับผม
เขาไปต้อมเลยเขามัดตัวมันทำไมเลย ใส่เขาเลย
เครื่องนะครับ เอาไว้ปั่นหญ้าปั่นอ้อยนะครับ ให้เป็นผงนะครับจะได้กินได้แบบ
ใส่เขาเลยตัวมันลีลาอยู่
สะดวกสบายนะครับ
สุดยอดไปเลยครับผม ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นครับพี่
วันนี้คุณต้นนะครับ กับแฟนนะครับวันนี้มา ขี่ช้างพลายงามนะครับผมวันนี้ พลายงามก็ รับนักท่องเที่ยวเลยนะครับวันนี้นะครับสุดยอดไปเลยครับผม เดี๋ยวเราไม่ต้องเดินไกลเลยเนาะได้ครับได้ครับ
เราอยู่บ้านไหน
เพราะว่ามันค่ำแล้ว
เราอยู่บ้านไหน
เราอยู่โคราช
เออ
แต่ว่า
เองบอก
ที่นี่อยู่ ชุมพล
ทุกคนเข้าไหมนะ โอ้
รู้จักกันหมด
จักเดี๋ยวใครเป็นคนหนาวเนาะ
จักแล้วเนาะ ก็อยากมาดูคุณยายทองคำนะครับ
อ๋ออยากลองทำเนาะ
นี่แหละคุณยายทองคำ ก็วันหน้าก็มีโอกาสก็ซื้ออาหารซื้ออะไรมาให้เขากินก็ได้เนาะมาเลี้ยงเขาเลยก็ได้
ครับช้างที่อายุแก่สุดครับ84 85 ปีครับ
ได้บุญได้กุศล เอามาข้างบนเลย
นี่เราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ถึงเวลาพอสมควรแล้วครับ ดูความงามนะครับงามสมชื่อนะครับ
ทำไมเสือคิดยังไง
คิดว่าโอ้ยนะเนี่ย
ใช่อ้อย ยาเนเปีย
ดูความหล่อนะครับวันนี้ ตอนนี้ยังอยู่เขตบ้านพอสมควรอยู่นะครับ พยายามเดินแวะกินหญ้าตลอดทางเลยครับ
กลางครับ จ้างข้างคะแนนหนึ่งบุหา
นี่มันขาวดำที่ไหน มันขาวมันไม่ดำ
ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะมีตัวแถมอีกเชือกหนึ่งนะครับ รู้สึกว่ามีตัวแถมอีกเชือกหนึ่งครับ เป็นเดี๋ยวเรา ดูชัดดีกว่าครับว่า ชื่ออะไรครับ โอ้ว่าแต่เชือกไหนครับเป็น แม่พังบุญเพ็งครับผม เป็นแม่พังบุญเพ็งครับ อันนี้เดินถึงหน้าบ้านแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้เดินถึงหน้าบ้านแล้วครับ
อ้าวเป็นไงครับพี่จิ
<laughs> ไม่เป็นอะไรครับ
อ้าว
<laughs>
วันนี้ พลายงามพาได้สาวมาด้วย ได้สาวมาด้วยวันนี้
นี่มองไกลๆว่าแต่ใครครับ นี่เป็นแม่พังบุญเพ็งครับ
ได้สาวมาด้วยวันนี้
อดี ต ภรรยาของพ่อใหญ่SRITHAPTHAIครับ
พ่ออดีตภรรยา เอาเต็มเลยนะ
<laughs>
ครับโอเคนะครับยังไงก็หลังโควิดก็ FC ท่านใดนะครับอยากจะมาเที่ยวหรือว่าอยากจะมาสัมผัส
เย้ แม่รู้กัน
บรรยากาศที่
เดี๋ยวเบ้นเนาะ
บ้าน 20 หลัง ซุ้มSRITHAPTHAIก็มาได้นะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับผมเป็นไงครับความรู้สึก สนุกไหม
สนุกครับ รู้สึกดี
โอเคนะครับวันนี้เรามาปิดคลิปพร้อมกันเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้เราเลยนะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผม
ช่องกุยอาเจียงครับ
บน
โบนทุ่ง
เสียง
โบนครับ
ครับเสียง
จ้า
บ๊ายบายครับ Let's go.
บายครับ ผม